ถ้าต้องเลือกช่วยระหว่างลูกและสามีที่กำลังจมน้ำเนี่ยคุณจะช่วยใครครับหนูเลือกช่วยสามีค่ะเพราะสามีจะอยู่กับหนูไปตลอดค่ะถ้าต้องเลือกช่วยระหว่างลูกและสามีที่กำลังจมน้ำเนี่ยคุณจะช่วยใครครับเรื่องนี้นะพี่ต้องดูหน้าที่แล้วก็ความสัมพันธ์เชิงกฎหมายอย่างในกรณีของลูกเนี่ยถ้าเราเป็นแม่เนี่ยแล้วเราคลอดลูกคนนี้ออกมาเนี่ยยังไงลูกคนนี้ก็เป็นลูกที่ชอบด้วยกฎหมายของเราเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามีหน้าที่ต้องอุปการะเลี้ยงดูลูกที่ยังเป็นผู้เยาว์อยู่เพราะฉะนั้นหน้าที่ในฐานะแม่โดยชอบด้วยกฎหมายเนี่ยมันติดตัวไม่ทำไม่ได้นะเพราะฉะนั้นเกิดสมมุติเราช่วยเหลือลูกเราได้เนี่ยแล้วลูกเราจมน้ำแล้วเราไม่ช่วยเนี่ยถือได้ว่าเรากระทำโดยการงดเว้นถือผิดเจตนาฆ่าได้เลยนะเพราะเรามีหน้าที่ที่ต้องกระทำเพื่อป้องกันผลตามหน้าที่ของกฎหมายแต่ในกรณีของสามีเนี่ยนะต้องมาดูด้วยว่าเฮ้ยเป็นสามีโดยชอบด้วยกฎหมายเปล่าได้จดทะเบียนสมรสกันหรือเปล่าถ้าไม่ได้จดทะเบียนสมรสไม่ใช่สามีโดยชอบด้วยกฎหมายเราในฐานะภรรยาก็ไม่ได้มีหน้าที่ต้องอุปการะเลี้ยงดูสามีเพราะฉะนั้นถ้าไม่ช่วยก็ไม่ได้ผิดกฎหมายอาจจะผิดตามลหุโทษในกรณีที่ว่าเฮ้ยช่วยเหลือคนที่กำลังอันตรายถึงชีวิตได้แต่ไม่ช่วยเนี่ยนะครับแต่ก็จะไม่มีความผิดฐานพยายามฆ่าเพราะไม่ได้มีหน้าที่ตามกฎหมายหรือหน้าที่อื่นนะเพราะฉะนั้นโดยสรุปแล้วเนี่ยในกรณีของลูกเนี่ยไม่ช่วยไม่ได้มีโอกาสผิดกฎหมายสูงมากแต่ในกรณีของสามีเนี่ยต้องดูว่ามีหน้าที่กันตามกฎหมายหรือเปล่าเป็นสามีโดยชอบด้วยกฎหมายหรือเปล่าเขาถามลองใจไอ้นี่ก็จริงจังทุกเรื่องถึงว่าไม่มีใครคบ